สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปเที่ยวคาเฟ่สำหรับคนรักสุขภาพที่เดินทางสะดวกมากๆ แค่นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปลงที่สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า เท่านั้นเองค่ะ ร้านตั้งอยู่ตรงหน้าลิฟต์ของสถานีเลยจ้า หาง่ายมากๆ และคาเฟ่ที่มาวันนี้ก็คือ Beanila Cafe ค่ะ Beanila Cafe เป็นคาเฟ่ที่วางคอนเซปต์เป็นคาเฟ่ทางเลือกของคนรักสุขภาพที่น่าสนใจมากๆ เพราะวัตถุดิบหลักของที่นี่ก็คือถั่วเหลืองค่ะ หน้าร้านก็จะมีไอศครีมซอฟเสิร์ฟน่ารักน่ารักให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ จุดแรกก็โดนตกเลยอ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่าค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าอยู่ติด บี ที เอส จริงๆ มองออกไปเห็นเลยค่ะ บี ที เอส บี ที เอส ภายในร้านนะคะ เขาค่อนข้างคลุมโทนได้ดีมากๆเลยค่ะ การจัดแสง การจัดมุมที่นั่งรู้เลยว่าผ่านการคิดมาหมดแล้วนะคะ สไตล์ของร้านจะให้ความรู้สึกเหมือนบ้านที่อบอุ่น เฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์เอยอะไรเอยเนี่ยก็ดูละมุนเข้ากันมากๆ ขนาดของร้านก็กว้างขวางนะคะ ที่นั่งมีรองรับลูกค้าทั้งนั่งเป็นคู่นั่งเดี่ยวๆหรือมาเป็นกลุ่ม คือเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะมีปลั๊กไฟอยู่ทุกจุดเลย สามารถหิ้วแล็ปท็อปนะคะมานั่งทำงานหรือน้องๆนักเรียนเนี่ยมานั่งอ่านหนังสือได้เลยค่ะ บรรยากาศดีไฟที่ร้านสว่างด้วย มุมถ่ายรูปก็ถ่ายได้แทบจะทั้งร้านเลยค่ะ ยกกล้องมุมไหนก็สวยในส่วนของเมนูนะคะ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกว่าวัตถุดิบหลักของที่นี่คือถั่วเหลือง แน่นอนค่ะว่าต้องมีน้ำเต้าหู้รวมถึงเมนูต่างๆจากเต้าหู้และถั่วเหลือง เช่นเต้าฮวยทรงเครื่องไอศครีมซอฟเสิร์ฟเต้าหู้อะไรแบบนี้นะคะ ที่สำคัญผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองของ Beanila ปลอดสารเคมีและสารกันบูดนะคะ เพราะเขาใส่ใจตั้งแต่การเลือกเมล็ดพันธุ์เลย แถมยังมีเครื่องผลิตเองด้วยนะคะ ตั้งโชว์ให้ลูกค้าเห็นหน้าร้านเลย ทำให้เรายิ่งมั่นใจค่ะว่าที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย สะอาดปลอดภัยถูกสุขลักษณะอนามัยจริงๆ สุดยอดมาก ไม่ได้มีแต่น้ำเต้าหู้นะคะ สายดริปก็มานั่งชิลได้เหมือนกันค่ะ เพราะเขามีเมนูกาแฟดริปด้วยนะคะ ดริปร้อนดริปเย็นก็สั่งได้เลยค่ะ เครื่องดื่มแบบ non-coffee ก็มีค่ะฟินฟิน ทางด้านเบเกอรี่เขาก็มีเมนูโฮมเมดสลับสับเปลี่ยนกันไปตามแต่โอกาสค่ะ สั่งมาลองชิมกันได้นะ มาแล้วจ้าเมนูของเราเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนั่งชั้นบนกันดีกว่าค่ะ ทุกคนที่กราฟสั่งวันนี้นะคะ เป็นเมนูซอย Spooky ซอฟเสิร์ฟ ไอติมเนี่ยดูน่ารักมากกว่าน่ากลัวเนาะ <laughs> แล้วก็เป็นเมนูชาไทยค่ะ ชาไทยของที่ร้านเราสามารถเลือกได้ว่าจะใส่เป็นนมหรือน้ำเต้าหู้ก็ได้ค่ะ ซึ่งกับเลือกใส่เป็นน้ำเต้าหู้มาค่ะ ที่แรกแอบคิดว่าจะเข้ากันไหม ปรากฏว่าอร่อยเลยค่ะ ส่วนเมนูซอย Spooky ซอฟเสิร์ฟ นะคะ จะเป็นเมนูฮาโลวีนประจำเดือนตุลาคมของร้านค่ะ ไอศครีม ซอฟเสิร์ฟ เป็นรสน้ำเต้าหู้ไม่หวานทานง่าย คือกราฟชอบนะ แถมมีคอนเฟลกกรอบๆนะคะ อยู่ด้านล่าง โรยด้วยโอริโอป่นด้านบน แอบใส่ลูกตากินได้มาให้หลอนเบาๆด้วยนะคะ สำหรับใครที่ทานแล้วติดใจ เขามีผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองทั้งเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ พุดดิ้งเต้าหู้ และสินค้าอื่นๆให้ซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ Beanila เป็นคาเฟ่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆค่ะ เขามีจุดแข็งที่ชัดเจนในเรื่องของเมนูและเขาทำออกมาได้ดีมากๆ เป็นคาเฟ่เพื่อสุขภาพที่ทำให้เราประทับใจและรู้สึกว่าอยากกลับมาอีกจังเลยอะ อย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง iamGraph ด้วยนะคะ บ๊ายบาย